วันนี้นะคะนี่กับพี่นกจะมาแนะนำรุ่นใหม่คอลเลกชันใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่ารุ่น YOU ค่ะ YOU เนี่ยก็แปลว่าคุณ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ออกแบบโดยลูกค้าทุกๆคนค่ะ เป็นผลงานของลูกค้าที่ช่วยกันคอมเมนต์ feedback เข้ามาว่าอยากให้กระเป๋ารุ่น YOU เนี่ยหน้าตาออกมาเป็นยังไง ฟังก์ชันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรุ่น YOU นะคะ คือผลงานของพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้ผลงานของพี่ๆได้ถูกผลิตออกมาแล้วค่ะ
ด้วยความที่รุ่นนี้มันถูกออกแบบมาจากลูกค้าทุกๆคนเนาะมันเลยมีความผสมผสานของ personality หลาย ๆ แบบออกมาด้วยกัน เลยออกมาเป็นกระเป๋ารุ่นที่แบบลงตัวมาก ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นแบบนิ้งหรือเป็น personality เป็นนกเขาก็เข้าได้หมด
ค่ะ ในรุ่น YOU เนี่ยตัวโลโก้อะมีความจางๆ มีความกลืนไปกับกระเป๋า เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวโลโก้เนี่ยเด่นเกินการเป็นตัวตนนะคะ ของพี่ๆลูกค้าทุกคนค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าทุกคนจะได้รับไปนั้นเหมือนกันก็คือความช่องเยอะเบาสบายบ่าและช่องจัดเก็บที่ออกแบบมาจาก feedback ของลูกค้าทุกคนจริง ๆ มันจะใช้งานได้ตอบโจทย์ลูกค้าจริง ๆ
แล้วก็นะคะฝากรุ่น YOU ไว้ด้วยนะคะ ถ้ารุ่น YOU 1 ประสบความสำเร็จ ลูกค้าจะได้เห็นรุ่น YOU 2 YOU 3 นะคะ เป็นผลงานของพี่ๆลูกค้าทุกคนออกมาแน่นอน
ฝากไว้ด้วยนะคะกับ YOU ค่ะ รุ่นที่เป็นตัวของลูกค้าจริง ๆ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ